สวัสดีครับ พบกับผมยุทธบางขวางกันอีกแล้ว สำหรับวันนี้ผมขอนำเสนอบทสัมภาษณ์เกี่ยวกับการประหารชีวิต ซึ่งมีผู้มาขอสัมภาษณ์ผมไปออกอากาศ แล้วส่งต้นฉบับกลับมาให้ผม โดยที่เนื้อหาเหล่านี้น่าจะมีสาระความรู้ในด้านประวัติศาสตร์การประหารชีวิต ผมจึงขอนำมาแบ่งปันให้ผู้อื่นทราบด้วย ดังต่อไปนี้ครับ
ถ้ามีคำสั่งประหารชีวิตนักโทษหนึ่งคนเนี่ยมันมีขั้นตอนยังไงบ้าง
ถ้ามีคำสั่ง ให้ประหารชีวิตเนี่ยหลังจากมีการยกฎีกาแล้วเนี่ยเขาก็จะมีคำสั่ง ให้ประหารชีวิต ส่งมาที่กรมราชทัณฑ์ กรมราชทัณฑ์ก็จะส่งต่อมาที่บางขวาง อาจจะมาถึงเย็นหรือถึงเช้าก็แล้วแต่แต่เมื่อ ทางบางขวางรับเรื่องแล้วเนี่ย ถ้ารับช่วงเช้าเนี่ยเขาก็จะแจ้งเจ้าที่ ชุดประหารชีวิตเนี่ยทั้งพี่เลี้ยงทั้งเพชฌฆาต ทั้งฝ่ายทะเบียน ทุกคนเนี่ยที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับการประหารเนี่ยให้รู้เป็นความลับ แต่ส่วนมากก็จะแจ้งก็ช่วงประมาณสัก 10 โมง 10 โมงกว่าๆเนี่ย ให้ทุกคนเตรียมพร้อมเตรียมตัวในตอนยิงเป้านะ เพราะว่าในตอนยิงเป้ามันก็ต้องมีการเตรียมสิ่งของหลายอย่างเชือกมัดสำหรับมัดกับ หลักประหารต้องไปเตรียมเชือกเตรียมผ้าดิบสำหรับผูกตา แล้วก็ อย่างผมเนี่ย ต้องไปเตรียมใบมีดสำหรับตัดเชือกออกจากหลักหน้าที่ของผมคือตัดเชือกด้วย ก็ไปเตรียม แล้วก็ จากนั้นก็รอเวลา จนกว่าจะถึงช่วง เก็บคนขึ้นตึกขังหมดช่วง 3:30 น.พอ 4 โมงก็เข้าไปรับตัว นะครับคร่าวๆเบื้องต้น
ครับ ในการประหารชีวิตหนึ่งครั้งเนี่ยมีเจ้าหน้าที่รวมทั้งหมดเนี่ยเขาใช้หน้าที่ประมาณกี่คนนะพี่
ประมาณ12 ถึง 15ถ้าประหารเยอะก็อาจจะมากกว่านั้นเพราะว่าจะต้องใช้พี่เลี้ยงหลายคนแต่ถ้านักโทษคนเดียวเนี่ย ก็จะมีหัวหน้าชุดประหาร มีพี่เลี้ยง3 คน พี่เลี้ยง3 คนแต่ใช้กับนักโทษจริงๆกับ2อีกคนคอยระวังไว้คอยประคองคอย เหมือนกับเป็นหัวหน้าชุดพี่เลี้ยงอ่ะ แล้วก็มีเพชฌฆาตมือ 1มือ 2มีเจ้าที่ฝ่ายทัณฑ์ เจ้าที่ฝ่ายทะเบียน12 ถึง 15
12รับออกมาจากแดน แล้วยังไงต่อครับจนไปถึงแดนประหารนี่ต้องมีขั้นตอนอะไรยังไงบ้างพี่
ออกจาก แดนประหารมาถ้าตอนสมัยยิงเป้าก็จะมาที่หมวดผู้ช่วยเหลือซึ่งอยู่ตรงใกล้ๆกับหอรักษาการ7 ชั้น ก็มาถึงก็ เอามานั่งที่โต๊ะที่เขาจัดไว้ถ้าหากว่ามีคนเดียวก็จัดโต๊ะชุดเดียวโต๊ะเก้าอี้ชุดเดียว ถ้ามีตามจำนวนโต๊ะรู้เลยว่ากี่คนวางเรียงพอนั่งปุ๊บ ถ้าหากว่าทางเจ้าที่ทะเบียนประวัติอาชญากรของตำรวจนะกองทะเบียนประวัติอาชญากรยังไม่มา ทางฝ่ายทันเนี่ยเขาก็จะพิมพ์มือก่อน แต่ถ้าหากว่ามาแล้ว ถ้าหากว่ามีหลายคนก็จะแยกย้ายกันทั้งตำรวจทั้งผู้คุมก็จะแยกกันพิมพ์แต่ถ้าคนเดียวส่วนมากทางเราจะ ให้กับตำรวจพิมพ์ก่อนแล้วก็เจ้าที่ เราพิมพ์ทีหลัง ก็หลังจากพิมพ์มือเสร็จก็ทำพินัยกรรม มันจะมี เขียนพินัยกรรมแบบลายสุดท้ายน่ะก็มีลายเซ็นผมอยู่เงี้ยเห็นชื่อผมอ่ะ ทำพินัยกรรมเสร็จก็ต่อเนื่องด้วยการเขียนจดหมายเลย มันนั่งเขียนทีเดียว พอพินัยกรรมเสร็จ ก็จะเป็นการอาหารมื้อสุดท้าย ในการช่วงที่ผมอยู่นะแต่ การทำประกอบพิธีอย่างเงี้ยอาจจะมีการสลับบ้างแล้วแต่คือว่ามันอันไหนที่มันจะพร้อมก่อนก็ เขาจะดำเนินการตามนั้น แล้วก็พออาหารเสร็จแล้ว ก็ถึงจะเป็นอ่านคำสั่งยกฎีกาให้ประหารชีวิต แล้วก็ให้นักโทษซึมซับในคำสั่ง จากนั้นก็ พออ่านคำสั่งเสร็จก็จะเข้าไปฟังพระเทศน์ พอฟังพระเทศน์ทีนี้ก็จะพาไปประหารละ
ใน ความทรงจำของการเป็นพี่เลี้ยงนักโทษครับพี่นุ้ยมีคนไหนที่เรารู้สึกในเป็นความทรงจำที่เราจำอยู่ในใจบ้าง
มันก็จำได้ทุกคนนั่นแหละแต่ถ้า สงสารมันสงสารทุกคนอยู่แล้ว คือเอางี้นะ ว่าก่อคดีบางคนเนี่ยเราก็รู้คดีเขาโหดร้ายไงทำกับเด็กบ้างทำกับ ผู้หญิงบ้าง ฆ่าโหดบ้างเนี่ย เราก็รู้อยู่แล้วตอนที่เกิดคดีเนี่ย เราอ่านหนังสือพิมพ์หรือดูข่าวโทรทัศน์เนี่ย เราก็เกิดความหมั่นไส้ว่าจะอยู่ในเหตุการณ์ด้วยประชาชนประชาทัณฑ์แล้วก็ร่วมด้วยแต่ว่าเป็นพี่เลี้ยงเนี่ย ตัดตรงนั้นออกเลยผมไม่เคยคิดเลยอยากจะนั่นนะ มีแต่ว่า ตัดเรื่องที่เขาทำอะไรโหดไว้ไม่รู้แต่เราจะต้อง ประคองเขาให้เขานิ่งที่สุด ไม่ฮึดฮัดให้เขาไปกับเราโดยดีที่สุด เพราะว่าถ้าเราทำให้เขานิ่งได้นะ งานมัน ง่ายกับถ้าคนฮึดฮัดลากไปประหารเนี่ย มันเหนื่อยนะ ลากถูลู่ถูกกลางไปเนี่ย ที่ผ่านมาผมก็พาไปได้นิ่มๆหมดนิ่มๆหมด เพราะฉะนั้นเราก็ตัดความแค้นออกไปซะ
พี่ยุทธครับแล้วอย่างการมีนักโทษประหารในบางขวาง300กว่ารายเนี่ยมันมีเรื่องไหนที่เป็นเรื่องเล่าขานเรื่องที่เขาโจษจันกันบ้างครับในนั้นอาจจะเป็นเรื่องของการที่แบบมีคาถาอาคมมั่งฆ่าไม่ตายหรือเป็นข่าวลือที่บอกว่ายิงแล้วไม่ตายต้องยิงซ้ำหรืออะไรแบบนี้ครับพี่ยุทธ
อย่างรายของ จิตสิริสวัสดิ์เนี่ย เขาเป็นโจรสลัดปล้นฆ่า พอดีผมไปค้นคว้าที่ หอจดหมายแห่งชาติแล้วไปเจอหนังสือพิมพ์ฉบับนี้มาซึ่งพาดหัวข่าวเลยพิมพ์ไทยของปี 2494 ระบุเลยว่าวันนั้นประหาร3คน ประหารรายแรกไปกี่โพสลักคนที่สองก็ เนี่ยจิตสิริสวัสดิ์เนี่ย ก่อนจะเข้าหลักประหาร ตามเนื้อข่าวหนังสือพิมพ์นะ ขอพี่เลี้ยงอ่ะขอเคี้ยวหมาก เป็นคำสุดท้ายเขาก็เลยให้ ก็เดินเคี้ยวไปจนถึงเขาก็เคี้ยวจนเข้าหลักประหารแล้วก็ผูกมัดเสร็จแล้วก็ตั้งเป้าตะวัวแล้วก็ ส่งสัญญาณ หัวหน้าชุดประหารส่งสัญญาณให้ยิงปรากฏว่าพอเหนียวไอ้ปืนไอ้นกสับไก่ก็แชะ แชะก็ ขึ้นลำใหม่ก็แชะอีกก็เปลี่ยนปืน เปลี่ยนปืนก็แชะอีกทีนี้พี่เลี้ยงคนหนึ่งอ่ะ มันนึกได้ว่าสมัยก่อนจะมีวิชาเคี้ยวหมากใช่ไหมชานหมากที่ว่าพระเคี้ยวเคี้ยวให้เรา ค่อยๆอ่ะ นึกได้ว่าสงสัยจะแน่เลย ก็เลยเดินไปตบไหล่ บอกคายหมากออกเถอะไอ้ตัวนักโทษตามเนื้อข่าวเลยนะ ก็หัวเราะคือแล้วก็คายหมากออกให้ พอคายหมากออกให้ พอยิงทีนี้ก็ปึ๊ดเลยก็ตายไม่เคยมีไอ้นังเหนียวนี่ไม่เคยมีไอ้ที่เขาไปบอกว่ายิงไม่เข้ายิงอะไรยิง ยิงแล้วยิงอีกไม่เข้าไม่เคยมีแต่ยิงแล้วแชะเนี่ย ยิงไอ้แชะมีหลายรายเพราะว่าบางครั้ง เป็นที่กระสุนเป็นที่เข็มแทงชนวนความบกพร่องปืนแต่ส่วนใหญ่พอแชะแล้วก็แก้แล้วก็ยิงหมด
พี่ยุทธครับแล้วอย่างข่าวลือที่แบบข่าวลือที่มันออกมาตามสื่อต่างๆหรือเรื่องเล่าที่มันผิดเพี้ยนไปที่พี่ยุทธไปค้นคว้าไปในฐานะที่เป็นพี่เลี้ยงนักโทษเองด้วยมีเรื่องไหนที่รู้สึกว่ามันผิดเพี้ยนจากความจริงไปเยอะมากเลยพี่
เอายกตัวอย่างกิ่งแก้วนะ คือกิ่งแก้วเนี่ย เป็นต้นเหตุ ให้เกิดคดีเพราะว่าพอถูกไล่ออกจาก แม่บ้านแล้วเนี่ย ก็แอบไปรับเด็กเด็กเนี่ยที่โรงเรียน ที่ว่าครูเขาก็เห็นว่าเป็นพี่เลี้ยงเขาไม่รู้นี่ว่าถูกออก บอกว่าพ่อแม่ก็รับไปแล้วก็เอาไปที่ โคราชรู้สึกจะด่านขุนทดเนี่ยถ้าจำไม่ผิด เอาไปเรียกค่าไถ่ทีนี้พอ คนนัดที่ เอาค่าไถ่เนี่ยใส่ถุงโยนจุดที่ปักธงขาวรถไฟเนี่ยปรากฏว่าตอนรถไฟผ่านเนี่ยก็มองไม่เห็นก็พลาดไป ตำรวจก็กระจายหาเพราะว่ากลัวชีวิตเด็กเนี่ยสุดท้ายพอเข้าไปเจอเนี่ย ไปเจอกิ่งแก้วนั่งอยู่กับ ผู้หญิงที่ถูกจับด้วยเนี่ย ติดคุกไม่ถึงกับประหารนะผู้หญิงที่โดนจับด้วยเนี่ยอยู่ในบ้านถามเด็กไปไหนก็ยอมรับว่าเด็กตายแล้ว ก็เลยให้พา ไปที่ จากบ้านเนี่ยห่างไป2 กิโล พอไปถึงเนี่ยก็ไปให้ชี้หลุมอ่ะ ทีนี้เด็กมันถูกฆ่าแล้วก็ฝังดิน ทางตำรวจที่ไปด้วยแล้วก็คนที่ไปด้วยอย่างเงี้ยก็โกรธแทนเด็กอ่ะก็เลยใช้ให้เด็กให้กิ่งแก้วเนี่ยเป็นคนขุดศพแล้วอุ้มศพขึ้นจากหลุมแล้วก็นักข่าวก็ถ่ายรูปประกอบไว้ด้วยเนี่ย เจอศพเนี่ย หลังจากนั้นก็มีการเพี้ยนกิ่งแก้วไปตลาดแล้วกลับมาพอจะไม่เจอเด็ก ก็เลยวิ่งหาเด็ก ไปเจอหลุมแล้วก็ขุดขึ้นมาพอขุดขึ้นมากำลังอุ้มเด็กก็ตำรวจมาจริงๆไม่ใช่ ตำรวจเป็นคนสั่งให้ขุด เพราะว่า ตามหลักความจริงเอาแค่รัศมีแค่100 กว่าเมตรเนี่ย ถ้าไม่รู้จุดศพเด็กและเป็นป่าเนี่ย มันก็ไม่เจออยู่แล้วนี่ห่างจากจุดนั่น2 กิโลเมตร แล้วกิ่งแก้วที่บอกว่าไม่ทำแต่จากคำสารภาพที่ระบุในคำสารภาพเลยนะ เด็กเนี่ยจะเรียกว่าแม่กิ่งจ๋าเนี่ย เด็กหลับให้กินข้าวกินเสร็จแล้วก็อุ้มหลับอยู่กับบ่าเนี่ย แล้วก็รู้กับผัวแล้วผัวให้พาไปก็ขุดหลุมรอไว้ตั้งแต่ตอนเช้าแล้ว พออุ้มไปเนี่ย ไปถึงเนี่ย เขาก็ส่งเอมีดเนี่ยให้กิ่งแก้วแทงกิ่งแก้วไม่กล้าแทงไอ้ตัวผัวก็จับมือแทงแต่ถามว่ากิ่งแก้วตั้งเจตนาแกทำไหมก็ไม่หรอกแต่โดนผัวจับแทงเด็กมันก็ตื่นไง แม่กิ่งจ๋าหนูเจ็บอะไรเนี่ยร้องประมาณนี้ที่หนังสือพิมพ์ลงนะ ทีนี้พวกก็ ตกใจปั๊บ ตัวผัวจับไปอุ้มแล้วก็บิดคอแล้วก็ฝัง กิ่งแก้วร่วมตั้งแต่ต้นนะที่ไปบิดว่าฉันไม่ผิดไม่ผิดเลย แล้วก็บอกว่าผีหลอกหลอนเนี่ย ผมถามทั้งเรือนจำว่าเคยมีใครโดนหลอกบ้างตั้งแต่ชุดที่ประหารกิ่งแก้วเมื่อปี22ไงนะ ไม่เคยมีใครเห็น แล้วก็รอบเรือนจำอ่ะชาวบ้านได้ยินก็คือลูกเมียผู้คุมงานบ้านพักก็ไม่เคยมีใครได้ยินเอาไปแต่งกันแล้วก็ มาบิดเบือนบอกเจ้าที่โดดหอขาหักใครล่ะไม่มี ไม่เคยมีไม่มี
ยุทธครับแล้วถ้าย้อนกลับไป ในฐานะที่พี่ยุทธเป็นคนค้นคว้าเรื่องเกี่ยวกับการราชทัณฑ์เนี่ย คนที่ถูกยิงเป้าครั้งแรกเลยอะในประวัติศาสตร์ของการยิงเป้าของคนไทยเนี่ย คือใคร
เป็นคดีกบฏนายสิบนะ ตอนแรกอ่ะ มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเสร็จมาเป็นประชาธิปไตย ส่วนพวกนายสิบชุดนี้ ต้องการที่จะยึดอำนาจคืนจากพวก นายก เพื่อคืนอำนาจให้แก่ เบื้องสูง แต่ปรากฏว่าข่าวรั่วก่อนก็เลยมีถูกจับได้ ทีนี้ทั้งหมดเนี่ยถูกสั่งติดคุกหมดแต่ตัวหัวโจกเนี่ยเขาวางเป้าไว้แล้วโดยใช้ศาลพิเศษ ศาลพิเศษนี่ไม่ใช่ศาลทหารนะ ปรากฏว่าเขาตัดสินให้ประหารสิบเอกสวัสดิ์มหาหมัดเนี่ยรายเดียว ทีนี้พอตอนนั้นเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงโทษประหาร เมื่อปี 76-77 เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงแต่ก็ยังไม่มีการประหารยิงเป้าพอมาปี 78 12 กันยา 2478 เนี่ย จะต้องเอาไปประหารวันนั้นแต่ทีนี้ว่าที่บางขวางอ่ะเพิ่งจะสร้างเสร็จไม่นาน ไอ้ห้องประหารยังไม่สร้างหลักประหารยังไม่มีแล้วก็ที่สำคัญคือยังไม่มีเพชฌฆาต เปลี่ยนแปลงกฎหมายแล้วแต่ยังไม่มีตัวเพชฌฆาต คืนวันที่ 11 กันยาเนี่ย เขาก็เลยมารับตัวสิบเอกสวัสดิ์มหาหมัดเนี่ย ที่ท่าน้ำของบางขวางตอนนั้นเขาเรียกเรือนจำมหันตโทษยังไม่เปลี่ยนชื่อเป็นเรือนจำบางขวาง ก็เอาขึ้นเรือ แล้วก็ล่องเรือไปแหลมฟ้าผ่า ป้อมพระจุลสมุทรปราการ ไปประหารตรงแหลมฟ้าผ่าประหารตอน6 โมงกว่า รู้สึกจะ6:17 น.นะถ้าจำไม่ผิดเสร็จแล้วก็ ถอด
ก็นับว่าเป็นการประหารชีวิต
ครั้งแรก เพชฌฆาตที่ประหารคนแรกก็คือจ่าสิบตำรวจทิพย์มียศ พอประหารเสร็จ เรือนจำก็จะหาเพชฌฆาตก็เลย จีบพูดง่ายจีบ ไปจีบมาก็ ปู่ทิพย์แกก็เปลี่ยนจากผู้คุมมาเป็นตำรวจมาเป็นผู้คุมเลย ก็มาเป็นเพชฌฆาต
ก็ถือว่าเป็นเพชฌฆาตปืนคนแรกของประเทศไทย
ใช่แล้วก็ถ้าไม่มีประหารเขาก็เป็นผู้คุม แค่นั้นเองแต่จะมีประหาร ก็ทำหน้าที่เพชฌฆาต ก็จากที่เขาเรียกจ่าสิบตำรวจทิพย์มียศเนี่ยทำไปทำมาก็เลยไปเรียกนายทิพย์ทิพย์มียศ
งั้นย้อนกลับไปอีกนิดนึงครับ ในฐานะที่พี่ยุทธเป็นคนค้นคว้าเรื่องเกี่ยวกับราชทัณฑ์ ข่าวที่บอกว่าบุญเพ็งหีบเหล็กเป็นนักโทษประหารโดยการตัดคอคนสุดท้ายของประเทศไทยเนี่ยมันจริงเท็จแค่ไหนเนี่ย
ไม่ใช่เลยยังไงก็ไม่ใช่เลย บุญเพ็งถูกประหารเมื่อปี62นะ แล้วเอาที่คนที่ถูกประหารชัดๆก็หลังบุญเพ็งเนี่ยปี68ก็ เป็นผู้หญิงชื่อนางทองเลื่อนหักคอแม่ผัวอะไรนะ แต่หลายข้อมูลนะนางทองเลื่อนบางคนก็บอกว่าฆ่าผัวบางคนก็บอกฆ่าแม่ผัว ข้อมูลที่ผมค้นเจอก็มีทั้งสองข้อมูลหรืออาจจะเป็นคนละคนก็ได้เพราะคดีหนึ่งเกิดสุพรรณอีกคดีหนึ่งเกิดกรุงเทพ อาจจะคนละคนแต่ก็ประหารหลังบุญเพ็ง และที่สำคัญ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจากการตัดคอมาเป็นยิงเป้า เมื่อปี 2473 มีการประหารชีวิตด้วยการตัดคอที่นครศรีธรรมราช ก็มีประชาชนก็ไปดูกันประหารกันในวัดนะ พอเสร็จแล้ว ดาบแรกฟันครับ หัวหลุดจริงแต่ไม่ขาดหนัง ห้อยอย่างเงี้ย พระเจ้าข้ามือสองก็จับหัวแล้วก็เฉือนออกหัวออกแล้วก็ ตามหลักก็พอเฉือนออกเขาก็ต้องเอาหัววางไว้ที่ข้างขาใช่ ปุ๊บเอาหัววางข้างขา พวกนักข่าวในอดีตนะปี 2473 ก็ไปเอามาลงว่าประหารชีวิตด้วยการเชือดคอแล้วก็ลงข่าวโจมตีเลยว่าการประหารของไทยยังล้าหลังไม่อารยประเทศยังโหดเหี้ยมดูโหดร้าย ก็มีหนังสือจากข่าวเนี่ย ส่งขึ้นไปถึงกรมวังแล้วก็มีการส่งโต้ตอบระหว่างกระทรวงมหาดไทย ส่งโต้ตอบกับ กรมราชทัณฑ์ ว่าจะแก้ปัญหาไงก็เลยมีคำสั่งว่า ให้เร่งรัดการสร้างคุกขึ้นที่ตำบลวังขวาง แต่ก่อนยังเป็นตำบลวังขวาง จังหวัดนนทบุรี เมื่อเสร็จแล้วให้ใช้ที่นั่นเป็นที่ทำการประหารชีวิตแต่ก็ยังไม่พูดถึงการยิงเป้านะ แต่พอเมื่อมีการ สร้างคุกไปแล้วเนี่ยพอมาเสร็จเมื่อปี 76 77 ที่เริ่มใช้มาเริ่มใช้ 78 จริงๆเลยนะประมาณนั้นตอนที่สวัสดิ์อยู่เนี่ยคุกเพิ่งเปิดใหม่ๆเลย ผมก็ บางส่วนที่ผมอาจจะจำได้ไม่หมดเพราะ วันที่มันเยอะต้องมีข้อมูลเปิด ก็ พอเปิดมาปั๊บก็มาเจอสวัสดิ์เนี่ยเข้ามา หลักประหารก็ยังไม่ทำแล้วก็เพชฌฆาตยังไม่มีก็เลย ต้อง คุยกันที่ตอนแรกจะใช้ทหาร บอกว่าศาลพิเศษไม่ใช่ศาลทหารใช้ทหารไม่ได้ ตำรวจเลยบอกนั้นเดี๋ยวจะทำให้แต่ให้ทำให้ครั้งเดียวแล้วต่อไปกรมราชทัณฑ์จะต้องหาเพชฌฆาตเอง กรมราชทัณฑ์หลังจากที่ตำรวจประหารให้ก็หาง่ายๆก็ ไปอยู่กับผม <laughs> ก็โอเคก็เลยมีการประหารตรงนั้นแล้วก็ เพราะจากไอ้การประหารเชือดคอเนี่ย สิทธิมนุษยชนในช่วงนั้นเนี่ยเขาไม่ถึงกับต่อต้านการประหารเขาต่อต้านว่าประหารอย่างนี้โหดร้ายเกินไป ครับ
พี่ยุทธครับแล้วพอมันมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งจากการประหารโดยการยิงเป้ามาเป็นการฉีดยา ตอนนั้นเนี่ยหน้าที่ของพี่เลี้ยงหรือหน้าที่ของเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์มันเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างไหมครับตอนนั้น
มันก็แทบไม่เปลี่ยนนะเพียงแต่ว่าขั้นตอนการประหารสถานที่ ขั้นตอนต่างๆเนี่ย อาจจะย้ายแล้ว
อืม
แต่ก่อนทำที่หมวดผู้ช่วยเหลือก็ย้ายไปทำที่ ศาลาเย็นใจเลยที่ใช้นั่งผูกตา ใช้ตรงนั้นเลยแล้วก็เข้าห้องฉีดยา
ก็แสดงว่าจริงๆแล้วตัวขั้นตอนเนี่ยแทบจะไม่เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแค่วิธีการ
ใช่เปลี่ยนแค่วิธีการแล้วก็เสริมขึ้นมาอย่างคือโทรศัพท์ได้ เพราะสมัยยิงเป้าเนี่ยจะโทรศัพท์ไม่ได้เลย
ก็ให้
ให้เวลาคุย
ก็ประมาณ5 นาทีนะประมาณ5 นาที
พี่ยุทธครับแล้วอย่างนักโทษประหารเนี่ยก่อนที่จะเข้าสู่แดนประหารเนี่ย เขาสามารถขออะไรได้บ้างไหม
การขอของนักโทษเนี่ยมันก็ต้องอยู่ ในข่ายที่ว่าเราจะให้เขาได้ใน ไม่นานในแป๊บๆอย่างนั้นนะ โดยปกติก็จะไม่ค่อยมีใครขออะไรส่วนมากก็จะเป็นขอเหล้าเราก็ให้ไม่ได้แล้วเพราะผิด ขอบุหรี่ให้ได้แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้แล้วเพราะบุหรี่กลายเป็น เข้าเรือนจำไม่ได้แต่ ที่ผ่านมายันรายสุดท้ายอ่ะช่วงนั้นบุหรี่เคยไม่ผิดเอาบุหรี่ได้ ขอกาแฟได้ แล้วก็ส่วนมากจะกินอะไรไม่ค่อยลงก็มีแค่รายเดียวที่ขอของกินกับผมที่แบบอยากกินเลยนะ มีสองราย รายหนึ่งก็คือที่คดี ฆ่าข่มขืน อันนี้ขอกินทุเรียน พอดีช่วงนั้นหน้าทุเรียนอ่ะแล้วก็เจ้าที่ฝ่ายทะเบียนเนี่ยฝ่ายทันเนี่ย เขามีแม่ยายขายทุเรียนอยู่ที่ท่าน้ำนนท์เขาก็รีบไปเอาเลยเอาก้านยาวมา เอามาให้ก็กินไปเยอะกินไปเยอะอีกรายหนึ่ง นึกเป็นคนใต้ถ้าจำไม่ผิดนะคนใต้ อยากกินแกงใต้อ่ะพอดีคนที่เจ้าที่ที่เข้าเวรมา เขามีแกงไตปลาหรืออะไรนะผมจำถ้าจำไม่ผิดจะแกงไตปลากับอะไรสักอย่าง เขาก็ สละให้เลยที่เขาสละนี่เป็นอาหารประเภทเดียวที่อยากกินเนี่ยเขาแกะให้กินก็กินเลย
คือโดยระเบียบเนี่ยอาหารมื้อสุดท้ายเนี่ยมีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้ว
มีอาหารมื้อสุดท้ายจดหมายพินัยกรรมอะไรเงี้ยคือมีอยู่แล้ว
แต่ว่าอีกอย่างนึงคือขอโทรศัพท์สมัยยิงเป้าไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้ ร้องห่มร้องไห้ขอโทรก็ไม่ได้ แต่พอมายิง เปลี่ยนมาฉีดยาเนี่ยได้เราเตรียมมาให้อยู่แล้วโดยปกติเขาให้โทรครั้งเดียว หรือเต็มที่ก็ขอแบบอาจจะมี2บ้านอย่างเงี้ยอาจจะเป็นบ้านแม่อยู่บ้านหนึ่งเมียอยู่บ้านหนึ่งก็อาจให้2ครั้ง แต่รายสุดท้ายอ่ะ3ครั้งจริงๆเราจะ4ด้วยเพราะว่า โทรไปหาคนประสานให้ ครั้งหนึ่งให้ช่วยไปตามผมก็โทรไปแต่ตอนแรกไม่ติดติดแต่ไม่คนรับให้ไปตามให้ช่วยเมียกับลูกรับสายหน่อย ผมก็ช่วย เคลียร์ให้หมดไงเขาบอกพี่ผมขออีกทีได้ไหมตอนแรกเขาจะให้พอแค่นั้นพอ2ครั้ง บอกพี่ผมยอมพี่ผมยังไงเอาผมไปยังไงก็ได้นะแต่ว่าขอให้ผมได้โทรศัพท์ผมก็เลยคุยกับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บอกเอา
เรื่องราวของการประหารชีวิตในแบบต่างๆรวมถึงการทำหน้าที่พี่เลี้ยงและเพชฌฆาต ยังมีข้อมูลที่น่าสนใจอีกมาก บางสิ่งบางอย่างคนส่วนใหญ่ก็ไม่เคยรู้ ซึ่งผมจะนำมาแทรกให้ท่านได้รับทราบในเรื่องเล่าของผม ขอให้กดติดตามกันไว้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ